ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ลูกอธิษฐานขอความเมตตาจากพระองค์ ในเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น ซึ่งถือเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรง มีผู้คนจำนวนมากได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ ลูกขออธิษฐานวิงวอนเผื่อพี่น้องในประเทศไทย ประเทศเมียนมา และประเทศใกล้เคียงที่ได้รับผลกระทบ ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่เคียงข้างผู้ที่สูญเสียบ้านเรือนทรัพย์สิน ขอทรงเยียวยาผู้ที่บาดเจ็บให้ได้รับการรักษาและหายดี ขอทรงเยียวยาจิตใจผู้ที่ตกอยู่ในความกลัว หวาดผวา และทุกข์ระทมจากภัยพิบัติ ขอทรงปลอบประโลมใจแก่ผู้ที่กำลังโศกเศร้าที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ให้พวกเขาได้สัมผัสถึงความรักของพระองค์ พระสัญญาของพระเจ้าได้กล่าวว่า พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของเรา ทรงเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่เสมอในยามยากลำบาก พระเจ้าทรงอยู่ใกล้คนที่ชอกช้ำระกำใจ และทรงช่วยผู้ที่จิตใจฟกช้ำให้รอด ลูกขออธิษฐานเผื่อผู้ประสบภัย ที่จะได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที และไปถึงพวกเขาอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ลูกขออธิษฐานเผื่อทีมกู้ภัยและอาสาสมัครทุกคน ที่กำลังทำงานอย่างเต็มที่ เต็มกำลังและไม่หยุดหย่อน ขอประทานกำลังความปลอดภัยและสติปัญญาให้แก่พวกเขา พระเจ้าพระบิดา ท่ามกลางความมืดมนและความทุกข์ยากนี้ ขอพระองค์ทรงเทความหวัง ความเชื่อ และความมั่นใจลงในชีวิตของผู้ที่กำลังทุกข์ทรมาน ให้พวกเขาได้สัมผัสถึงการทรงสถิตของพระองค์ แม้ในยามที่มืดมนที่สุด และขอให้พวกเขามีความมั่นใจในพระสัญญา ว่าจะทรงปกป้องและดูแลพวกเขาเสมอ ขอให้พี่น้องเหล่านี้ได้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ ด้วยพระเมตตากรุณาของพระองค์ ขอทรงเปลี่ยนแปลงความทุกข์ยากนี้ให้เป็นโอกาสแห่งการเติบโต และเข้มแข็งขึ้นด้วยความเชื่อและความหวัง ลูกขอมอบทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติในครั้งนี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ อธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากท่านรู้สึกวิตกกังวล หวาดกลัว ไม่รู้จะทำอย่างไร โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1